สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน playlist นี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้การรับส่งอีเมลกันยาวๆไปเลยนะครับ ทั้ง playlist ซึ่ง playlist ที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้แนะนำวิธีการใช้งานการรับส่งอีเมลด้วย Microsoft Outlook เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนตรงนั้นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถที่จะไปใช้ไปปรับใช้ในการทำงานของเพื่อนๆได้ตามลักษณะการใช้งานตามความเหมาะสมนะครับ ใน Outlook นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือการใช้งานง่าย การคล่องตัวนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือในกรณีที่เราจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนเครื่องบ่อยๆ เราต้องการที่จำเป็นที่ต้องเช็คเมลบ่อยๆ ในแต่ละเครื่อง ในแต่ละที่ต้องการที่จะล็อกอินในแต่ละครั้งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาเราล็อกอินแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเพราะความปลอดภัยเราจำเป็นที่ต้อง sign out แล้วก็ลบตัว Account ออกให้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ย Outlook ก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่ถ้าเป็นงานลักษณะนี้มันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆเสมอไปนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่จำเป็นที่ต้องใช้เมลอยู่สถานที่ต่างๆกันนะครับ เราก็จะใช้ตัว Web application นะครับ Web application เป็นตัวรับส่งอีเมลนะครับ ในครั้งนี้ผมก็จะแนะนำวิธีการรับส่งอีเมลด้วย Web application ซึ่งอีเมลที่ผมจะใช้เป็นหลักก็คือเป็น Gmail นะครับ แล้วก็ตัว Web application ตัวหรือว่าเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยที่ผมใช้ก็จะเป็น Google Chrome นะครับ จริงๆใช้ตัวอื่นได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ว่าก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้ Google Chrome ดีกว่า เพราะว่ามันก็จะตรงกันแล้วก็การเข้าถึงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ในการใช้การรับส่งอีเมลนะครับ ใช้งานอีเมลเนี่ยของทาง Google เนี่ยเขาก็ได้ออกแบบได้พัฒนามาค่อนข้างที่จะตอบโจทย์คนตาบอดอย่างพวกเรามากเลยนะครับเพื่อนๆ โดยเฉพาะตัว Screen Reader ต่างๆ ค่ายใหญ่ๆเนี่ยเขาทำมารองรับทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นNVDA เอง ไม่ว่าจะเป็น JAWS ไม่ว่าจะเป็น Google VO หรือว่าจะเป็น Voice Over นะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ แล้วก็คีย์ลัดต่างๆ พวก การเข้าถึงต่างๆนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ในการเรียนรู้ครั้งนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำการใช้งานควบคู่กับ NVDA นะครับ ซึ่งเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้กันอยู่แล้วนะครับ NVDA นะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใน episode นี้ผมก็จะแนะนำวิธีการเข้าใช้งานเลยนะครับ เพราะว่าพูดเยอะเนี่ยมันจะทำให้คลิปค่อนข้างยาวนะครับ ในส่วนของรายละเอียด หรือความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการรับส่งอีเมลเนี่ย ผมก็คงไม่พูดถึงครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่จะไปค้นหาแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมใน Google ได้อยู่แล้ว แต่ว่าผมก็จะมาแนะนำวิธีเทคนิคต่างๆ ที่ใช้ในการรับส่งอีเมลด้วยตัวโปรแกรมเสียงของพวกเรานะครับ โอเคครับ วิธีการเข้าใช้งาน Gmail นะครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ เราในที่นี้นะครับผมก็จะแนะนำวิธีการเข้า 2 แบบนะครับ 2 วิธีหลักๆนะครับ ทั้ง 2 หลักเนี่ยเราทั้ง 2 วิธีเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าผ่านตัว address bar ของเบราว์เซอร์ก็ได้ หรือว่าจะเข้าผ่าน Run ก็ได้นะครับ ผมก็จะเลือกเข้าผ่าน Run นะครับเพื่อนๆ วิธีการเข้าผ่าน Run ก็กด Windows R
Run dialog, type the name of a program, folder, document, or internet resource, and Windows will open it for you. Open, combo box collapsed. Edit Alt plus O selected notepad.
นะครับ ผมก็จะพิมพ์ www.google.com นะครับ ลองดู
W W W www dot G O O G L E Google dot C O M.
นะครับ www.google.com นะครับ www.google.com นะครับ หลังจากนั้น enter เลย
Desktop untitled, Google document, search landmark, search combo box collapsed has autocomplete multi-line editable blank. Blank, expanded.
นะครับ
List, title warning.
พอเข้ามานะครับ มันจะเป็นตัวอาจจะเป็นแบบโฟกัสอยู่นะครับ แบบ focus mode หรือว่าเป็นแบบ browse mode เพื่อนๆก็กด Space Bar นะครับ ให้มันเป็นกดตัว NVDA นะครับ NVDA Space Bar ให้มันเป็น Browse Mode ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็น
Google search button.
Focus Mode นะครับ NVDA Space Bar แล้วก็ Control Home ขึ้นไปข้างบน
Clickable navigation landmark visited link Gmail. O.
นะครับ Gmail ตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะ Enter เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ
Gmail opens a new tab. Alert. Mainland.
มันก็จะเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ ก็จะมาอยู่ที่ Gmail ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ผม Alternate F4 ออกไปเลย
Desktop list.
อีกวิธีที่ 2 นะครับ เข้าไปที่ Run หรือว่า Address Bar ในเว็บเบราว์เซอร์ได้เช่นกันนะครับ
Run dialog type.
ผม Windows R แล้วก็พิมพ์ www นะครับ www
W W W www dot
gmail นะครับ g แล้วก็ mail com นะครับ
G M A I L Gmail dot C O M.
com นะครับ แล้วก็ enter เลย
Desktop untitled, Google Chrome, Alert, untitled, main landmark, table, Nori Corn.
นะครับ ตรงนี้นะครับ พอเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเด้งมาที่ Focus Mode เลยนะครับ เด้งมาที่ Focus Mode ของใครที่ไม่ได้อยู่ใน Focus Mode ก็กด NVDA Space Bar นะครับในการเข้ามาตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ พอเข้ามาตรงนี้แล้วถ้าเราอยู่ในพื้นที่ของอีเมล แล้วเราเลือก Focus Mode นะครับ เราสามารถเลือกลูกศรขึ้นลงนะครับ ในการอ่านอีเมล หรือว่าอ่านเมลที่เขาส่งมาให้ได้นะครับ
Lazada Thailand.
ยืนยันคำสั่งซื้อหมายเลข793 ล้านล้าน2
นะครับ
ATL, me, me, ATL.
12
Nari Kornpanich, Lazada Thailand.
คำสอนีขหิสระอนักหอสมุดเบนยาล้อไม้หันอากาศ
Lazada Thailand.
ยืนยันคำสั่งซื้อหมาย
Nari Kongpanich, Nari Kornpanich.
กองทุนแล
Dot, Kamal Jungklang, Lazada Thailand.
คำสั่ง
นะครับ อันนี้ผมเลื่อนลูกศรลง
T.H.
นะครับ
Nick, Note, Lazada Thailand.
ยืนยันคำสั่งซื้อหมายเลข7
Lazada Thailand.
ตอนนี้ก็จะเป็นอีเมลที่เขาส่งมาให้เรานะครับ มันจะอยู่ใน inbox ให้อัตโนมัติเลยนะครับ
Lazada Thailand.
ยืนยันคำสั่งซื้อหมาย
เลื่อนลูกศรขึ้นก็จะเป็นปกติอีเมลล่าสุดมันจะอยู่ด้านบนสุดนะครับ
T.H. Nick.
เดี๋ยวผมจะลอง
Lazada Thailand. T. Lazada Thailand.
นะครับ
Lazada Thailand.
ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ในกรณีที่ต้องการที่จะเช็คว่าอีเมลฉบับไหน ปกติเวลาที่เราเข้ามาเช็คเมลเนี่ย มันจะมีอีเมลอยู่ 2 ประเภทนะครับ ก็คืออีเมลที่เราอ่านแล้วกับอีเมลที่เรายังไม่ได้อ่านนะครับ ส่วนใหญ่อีเมลที่เราอ่านแล้ว เราก็อาจจะเลื่อนหาก็ได้นะครับ เลื่อนขึ้นลงได้ แต่ว่าอีเมลที่เรายังไม่ได้อ่าน สมมติว่ามี 5 ฉบับนะครับ เราสามารถกด Shift ลูกศรขึ้นนะครับ กด Shift ลูกศรขึ้น ถ้ามันมีอีเมลที่ยังไม่ได้อ่านนะครับ มันก็จะกระโดดไปอีเมลที่ยังไม่ได้อ่านตัวล่าสุดนะครับ ตัวก่อนหน้านะครับ ถ้าเรากด Shift ลูกศรลงนะครับ มันก็จะเลื่อนไปอีเมลที่เรายังไม่ได้อ่านในฉบับถัดไป ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีอีเมลนะครับ ไม่มีอีเมลที่ยังไม่ได้อ่านเลย เพราะฉะนั้นเวลาเลื่อนมันก็จะไม่อ่านก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็แจ้งพวกเราให้ทราบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งนะครับคำสั่งแบบสำคัญสำคัญ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง
Nari Kornpanich, Lazada Thailand.
คำสั่งซื้อหมายเลข
Lazada Thailand. T.H. Nick. Notice. Domain name will expire. Lazada Thailand.
คำสั่งซื้อหมาย
T.H. Nick. Notice.
โอเค ผมสมมติว่าผมจะเข้าไปเช็คอีเมลของ THNIC นะครับ THNIC เราสามารถใช้การเข้าไปอ่านได้ 2 แบบนะครับ ก็คือเราจะกด Enter หรือ เราจะกด O นะครับ มันก็จะเปิดให้เช่นกัน แต่ว่าเพื่อนๆคิดว่าน่าจะถนัดการกด Enter อยู่แล้วนะครับ กด Enter เข้าไปเลย
Main landmark notice. Domain name will expire. Saint.co.th heading level 2.
นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้ามาเนื้อหาเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็เราสามารถเลื่อนลูกศรลงมาได้เลย
External. Button search for all. Button remove. Click Thursday. Checkbox not check not start. Button reply. Menu button collapse submenu more. To me. Office. Registrar. Menu button submenu show details. Button translate to English. Button dismiss. Graphic logo. Domain name will expire.
นะครับ เราเลื่อนลูกศรลงมาอ่านได้เลยนะครับเพื่อนๆ
Blank. Graphic correct. Button download attachment.
นะครับ ก็จะมีถ้ามันมี attachment ก็เดี๋ยวผมก็จะมาระบุให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่ง
Blank.
นะครับ
Heading level 2.
อันนี้ก็คือการเปิดอ่านนะครับเพื่อนๆ พออ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆอยากออกไปข้างนอกนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวผมจะ
Numlock on. Numlock off. List. Level 1 T.H. Nix.
นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู ถ้าเพื่อนๆอยากจะออกไปข้างนอกนะครับ ออกไปตรงกล่อง Inbox ก่อนหน้านะครับ เราก็กดตัว Focus Mode เสร็จแล้วก็กด U ครับ
U. Main landmark. Table. T.H. Nick. No.
นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะออกมาเหมือนเดิม
Lazada Thailand. T.H.
แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นลง
Lazada Thailand. Kamal Jongklang.
กองทุนและ
Kamal Jongklang.
นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในการออกมาหน้า Inbox ได้นะครับ โอเคนะครับ ลองดู อันนี้ก็เริ่มจะมีความน่าสนใจ ความตื่นเต้นกันเรียบร้อยแล้วนะครับ หลายๆคนเนี่ยเข้ามาในอีเมล ก็เลื่อนหาหรือใช้ตัว Quick Navigation อันนั้นก็โอเคนะครับ ก็ได้ แต่ว่าผมว่าวิธีนี้มันง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาพูดเรื่องของการใช้งานในหัวข้อต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเข้าใช้งานเป็นครั้งแรกนะครับ ในการเข้ามาในอีเมลนะครับ เราก็จะใช้ Focus Mode หลังจากนั้น ให้เราใช้ลูกศรขึ้นลงในการเลื่อนอีเมลนะครับ เลื่อนหาอีเมล เสร็จแล้วพอเจออีเมลตัวไหน แล้วก็ Enter ไปเลยนะครับในการเข้าไปอ่าน ถ้าเราต้องการที่จะอ่าน หรือต้องการที่จะเช็ค พอเช็คเสร็จแล้วก็กด NVDA ให้เป็น Focus Mode หลังจากนั้นก็กด U นะครับ กด U แล้วมันก็จะย้อนออกมาที่ Inbox หลักของเราให้นะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับเพื่อนๆ ผมว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทยอยทำหัวข้อการเรียนรู้ออกมาให้เพื่อนๆ ได้นำไปปรับใช้กัน โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ